เพื่อนรักคือคนที่รักเราในวันที่เราลืมรักตัวเอง ชินจังจอมแก่น ตำนานเมืองคาสึคาเบะ ตอน คำสาปอามินากุจิ ในช่วงบ่ายวันหนึ่ง ชินจัง คาสมาคุง มาซาโอะคุง และโบจัง กำลังเล่นซ่อนหากันอยู่ที่สนามเด็กเล่น มีกระดาษแผ่นหนึ่ง ปลิวตามลมลอยมา ชินจังเก็บกระดาษแผ่นนั้นได้ และทำการเขียนชื่อทุกคนลงบนกระดาษ โดยเขียนชื่อของเนเน่จังอยู่ด้านหน้าสุด แต่คาสมาคุงชวนให้ทุกคนเล่นอย่างอื่นดีกว่า ในขณะนั้นเนเน่จังกำลังวิ่งมาหาทุกคนพอดี ก็มีเสียงหนึ่งพูดลอยออกมาว่า อามินากุจิ คาสมาคุงมองไปที่แผ่นกระดาษ ก็เห็นว่าตัวหนังสือที่เป็นชื่อของเนเน่จัง เปลี่ยนเป็นสีแดง ด้านล่างของกระดาษปรากฏคำว่าตก และในตอนนั้นเนเน่จังกำลังชวนทุกคนเล่นพ่อแม่ลูกอย่างเพลินๆ แต่อยู่ๆเนเน่จังก็ตกลงไปในหลุมทันที เธอโวยวายว่าใครมาขุดหลุมเอาไว้แบบนี้ คัสมาคุงหันไปมองที่แผ่นกระดาษอีกครั้ง ก็เห็นว่าชื่อของโบจังเปลี่ยนเป็นสีแดง และค่อยๆเลื่อนลงไปด้านล่างของกระดาษที่ปรากฏคำว่าล้ม เมื่อโบจังได้ยินและได้เห็นดังนั้นก็ตกใจ เดินถอยหลังและสะดุดก้อนหินล้มลงทันที ที่ลากไปถึงตัวอักษรเป้าหมาย โบจังเห็นอย่างนั้นจึงได้บอกกับเพื่อนทุกคนว่า หรือนี่จะเป็นอามินากุจิต้องคำสาป ถ้าเขียนชื่อลงบนอามินากุจิต้องคำสาป คนนั้นก็จะเป็นไปตามที่อามินากุจิบอก อยู่ๆ เสียงของแผ่นกระดาษอามินากุจิต้องคำสาปก็ดังขึ้น ทุกคนลุ้นระทึกและหันไปมอง ปรากฏเป็นชื่อของคาสมาคุงที่เปลี่ยนเป็นสีแดง ตัวอักษรด้านล่างทำเอาทุกคนแปลกใจ เพราะเป็นคำว่าจูบ นั่นแปลว่าคาสมาคุงต้องจูบกับใครสักคนในกลุ่มเพื่อน หรือคนอื่นที่ผ่านเข้ามาในสนามเด็กเล่นนี้ และนั่นจะเป็นจูบแรกของคาสมาคุง ตัวของคาสมาคุงเดินถอยหลังไปเจอคุณตา เขาตกใจมาก จึงกระโดดถอยห่าง จากนั้นคุณตาเดินจากไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อหันหลังกลับมาก็เจอพี่สาวคนสวยวิ่งผ่านมาพอดี คาสมาคุงดีใจ หากได้จูบกับพี่สาวคนสวยคงจะดีไม่น้อย แต่เหตุการณ์ไม่เป็นอย่างนั้น ชินจังเข้ามาขวางจีบพี่สาวก่อน คาสมาคุงสะดุดหกล้มไปจูบก้นของชินจังแทน และนี่ก็คือจูบของคาสมาคุงตามที่อามินากุจิสาป คนต่อไปคือ มาซาโอะคุง ด้านล่างปรากฏตัวอักษร หายไป ซึ่งมาซาโอะตกใจมาก เพราะอวัยวะของมาซาโอะค่อยๆเลือนหายไป คาซึมะคุงออกความเห็นว่าจะต้องหยุดเส้นสีแดงให้ได้ก่อน มาซาโอะคุงก็จะไม่หายไป ชินจังขีดเส้นเพิ่มเลี้ยวไปเลี้ยวมา ตัวของมาซาโอะคุงเดี๋ยวจางเดี๋ยวหาย เดี๋ยวกลับมา จนในที่สุด ชินจังก็ขีดเส้นสุดท้าย หยุดที่คำว่า ถูกของชิ้นใหญ่ มาซาโอะก็ไม่หายไปแล้ว ทุกคนสงสัยว่าถูกของชิ้นใหญ่มันคืออะไรกันแน่ มาซาโอะคุงมัวแต่คิดว่าของชิ้นใหญ่จะต้องเป็นเรื่องดีๆแน่ๆ แต่อยู่ๆลูกบอลก็ลอยมาจากไหนไม่รู้ โหม่งที่หัวของมาซาโอะคุง ต่อไปอามินากุจิทายของชินจังบ้าง ชินจังค่อยๆจางหายไป คาซึมะคุงเติมตัวอักษรลงไปเป็นคำว่า ตด ชินจังจึงตดออกมาและไม่หายไป แผ่นกระดาษอามินากุจิต้องคำสาปจึงลอยและลิ่วปลิวหายไป ถ้าหากเราดูในการ์ตูนก็จะตลกและสนุกสนาน แต่ถ้าหากมันเป็นเรื่องจริงในชีวิตจริง และคำทำนายนั้นไม่ได้เป็นแบบตลกๆนี้ แอดคิดว่ามันคงเป็นเรื่องสยองไม่น้อยเลยทีเดียว